แกงส้มผักบุ้งครับวันนี้ แกงส้มผักบุ้งแซ่บๆ น้ำข้นๆเลยครับแกงส้มผักบุ้งปลากระป๋องครับ ครับแกงส้มผักบุ้งอร่อยอร่อยครับ ขออนุญาตปรุงเครื่องก่อนนะครับ